ส่วนใหญ่อะคนที่เขารู้สึกผิดหวังอะเพราะเขาเอาความหวังไปตั้งไว้เอง สรรเสริญนักข่าวมือถือ พอมันไม่เป็นอย่างที่พวกคุณคิดอะไปทำร้ายเขาด้วยการไม่ support เขา ส่วนตัวนะ คิดว่ามันไม่ค่อยแฟร์สักเท่าไหร่ เพราะในอาชีพการแสดงน้องเขาทำหน้าที่ได้อย่างดีและเต็มที่ ความตั้งใจของน้องในทุกๆ อย่างมันมีคุณค่าพอให้พวกเราเนี่ยได้ support ต่อ จะชื่นชมเขาอะชื่นชมเขาที่ผลงาน ส่วนไอ้เรื่องการใช้ชีวิตของเขาอะมันคือสิทธิของเขา พวกเราเองก็ต้องแยกแยะ อย่าเอาความสุขของเราไปวางไว้บนไหล่ใคร มันจะทำให้เขาอะไม่เป็นตัวของตัวเอง จนทำให้ชีวิตของคนที่เรารักอะมันไม่มีความสุข คนอื่นผมไม่รู้นะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมก็จะติดตามดูงานของน้องเขาต่อไป ไม่รู้สึกผิดหวัง เพราะผมไม่เอาความคาดหวังไปวางไว้บนไหล่เธอตั้งแต่แรก น้องเป็นนักแสดงที่ดี ชอบรอยยิ้มของนาง คนอะไรอ่ะยิ้มแล้วโลกสดใส เป็นรอยยิ้มที่เหมาะกับน้องเขามาก ช่วยหน่อยนะ โปรดหยิบรอยยิ้มเนี้ยมาใช้ทุกๆวัน ให้พวกเราอ่ะได้เห็นรอยยิ้มนี้ตลอดไป สรรเสริญนักข่าวมือถือ